สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าหลายๆคนอาจจะไปทำงานแล้วหลายๆคนอาจกำลังแบบกินข้าวหรือว่ากำลังอยู่กับครอบครัวหรือกำลังเดินทางนะคะวันนี้น้ำหนึ่งก็อยู่บ้านที่พะเยานะคะจะปกติแล้วจะไปกินข้าวที่บ้านพ่อใช่ไหมคะแต่ว่าที่บ้านจริงๆก็มีอุปกรณ์ทำครัวครบทุกอย่างนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเป็นมื้อแรกของน้ำหนึ่งที่จะมาทำกับข้าวที่บ้านนะคะก็วันนี้นะคะจะมาทำกับข้าวที่หนึ่งชอบกินมากแล้วมันแบบทำง่ายเบสิกพื้นฐานมากนะคะเป็นอาหารเหนือที่แบบว่า น้อยหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะคะนั่นก็คือ บ้านเขาเป็นห้องแกงผักปังเลยนี่นะคะอันนี้เอาแต่ยอดมานะคะแกงผักปังนะเจ้าอันนี้ ที่เคยเห็นไหมถ้าตอนเด็กใครเคยเล่นนะคะที่มันจะเป็นลูกสีม่วงอะค่ะที่เป็นเม็ดสีม่วงอันนี้นะคะก็จะเป็นยอดนะคะแล้วก็ยอดอ่อนนะคะของผักปังนะคะแล้วก็วันนี้มีแค่หมูเมืองด้วยวันนี้มีแค่หมูเมืองนะคะก็จะเป็น2เมนูนะคะก็เดี๋ยวอันดับแรกก็หุงข้าวก่อนนะขออนุญาตหุงข้าวอันนี้เตรียมไว้แล้วเรียบร้อยแล้วข้าวนี้ก็เป็นข้าวกล้องหอมมะลิของที่บ้านนะคะข้าวกล้องหอมมะลินะคะมีโรงสีที่บ้านก็เดี๋ยวขออนุญาตหุงข้าวแป๊บนึง มา วิธีการทำนะคะอันนี้แกงผักปังนะเจ้าแล้วก็ พออยู่บ้านเขาก็จะอุติดอู้เหนือแล้วพอมันเป็นกับข้าวเหนือนะแกงผักปังก็จะใส่จิ้นส้มสมัยนี้นะคะ นี่จิ้นส้มเปิ่มเจใส่ฮอตองแล้วนะ นี่นะจิ้นส้มเป็นจิ้นส้มแต้ๆนะจิ้นส้มแต้ๆนะเจ้าอันนี้จิ้นส้มมันเฮาเนาะก็ แต่ว่า นี่นะคะจิ้นส้มหนังหมูนะเจ้าก็จะนั่งนิดนึงกับแกงผักปังใส่จิ้นส้มนะเจ้ามาอันดับแรกนะเจ้าอันดับแรกกับ เดี๋ยว ทำ ส่วนผสมไม่ได้เยอะนะคะส่วนผสมไม่ได้เยอะนะคะหลักๆแล้วก็จะมีพริกกับหอมแดงพริกกับหอมเทียมพริกกับหอมเทียมแค่นั้นจบ เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเป็นเมนูที่ ทำง่ายมากอะ แล้วก็อร่อยด้วยน้ำหนึ่งชอบกินนะคะมันเป็นสมุนไพรทั้งนั้นอะ โอเคขออนุญาตเปิดไฟ แล้วเดี๋ยวให้ดูนะคะนี่นะคะให้ดูนะคะนี่นะคะ ก็ จะเป็นแกงที่ทำง่ายมากมีส่วนผสมแค่นี้แหละนะคะแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือแค่นั้นเองนะคะปรุงรสด้วยเกลือ โอเคหุงข้าวด้วยนะเนี่ยตอนนี้หุงข้าวอยู่นะคะหุงข้าวโอเค เดี๋ยวเราให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ครกนี่ก็ตั้งแต่สมัยคุณแม่ยังสาวเลยมา ครกนี่น่าจะประมาณเกิน10 ปีนะคะเกิน10 ปีแล้วนะคะนี่นะคะ ก็เรียบร้อย นี่ ได้แล้วหอมเทียมหอมเทียม หอมกระเทียมนะคะ เปิดแก๊สไปสุดเลย เป็นเมนูที่ทำง่ายสุดแล้วน้ำหนึ่งชอบ นี่อยากให้เห็น คนชอบบอกว่าจิ้นส้มบ้านเฮาอย่างนี้มีกระตองนะเดี๋ยวนี้พัฒนานะเจ้า ตองว่ามีแล้ว ซื้อครกต่อครับครกนี้ขายไม่ได้เป็นครกบรรพบุรุษ เป็นครกของบรรพบุรุษนะคะใช้ตั้งแต่รุ่นคุณแม่ตั้งแต่น้ำหนึ่งยังไม่เกิดนะมั้งครกอันนี้นะคะแล้วก็นี่กระทะตัวนี้คือกระทะรุ่นกระทะที่แม่น้ำหนึ่งใช้แต่น้ำหนึ่งเกิดนะคะเนี่ยนะคะก็ของสมัยก่อนมันดีเนาะมันทนทานแล้วแบบว่าใช้ได้นานจริงๆนะคะนี่จิ้นส้มสมัยนี้เปิดไปจี้เดี๋ยวน้ำหนึ่งขออนุญาตแกะก่อนเพราะว่าน้ำหนึ่งไม่ได้กินอ่ะแบบจิ้นส้มมันทำเมินแล้วนะอันนี้นะบอกต้องห่อตองแล้วตองมันแป้งเลยนะตองมันแป้งเพราะฉะนั้นเอากาห่อตองเนี่ยมา ห่อจิ้นส้มดีกว่า นี่นะ จิ้นส้มก็มีระดับ เลเวลของความเปรี้ยวเนาะอันนี้ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่นะคะสีจะดูได้จากสีนะคะอันนี้เป็นจิ้นส้มใหม่ <laughs> เจ๊นี่นะคะเดี๋ยวขออนุญาตค่ะ นี่จิ้นส้มสมัยใหม่ห่อตองเนี่ยมันต้องห่อตองแล้วเปียง นะนี่ เหมาะ อ๋อคอมเมนต์อย่างหนึ่งเนาะ นี่มันจิ้นส้มก็ว่าแหนมส้มเนี่ย จิ้นส้ม เปิดก็ต้องใช้จิ้นนักๆผมจะใส่กับหนังก็หนังเต็มแผ่น เนี่ยก็ นี่นะคะ ส่วนผสมก็มีแค่นี้แหละนะคะเมื่อกี้ก็ใส่พริกกับกระเทียมไปแล้วนะคะนี่นะให้ดู พริกกระเทียมรอน้ำเดือดนะคะรอน้ำเดือดเราก็จะใส่ นี่ลงไป จิ้นส้มแล้วก็นี่ แคบหมูเมียงบ้านเฮามันต้องแบบนี้นะคะอันนี้คือแคบหมูเมียงแต่ว่ามันจะเมียงแต่เมียงแต่มันต้องมีมันติดกูอันมันก็อันนี้เดี๋ยวนี้เป็นซื้อหนังลูกอัน สำเร็จรูปมาเนาะนี่แคบหมูเมียงมันต้องมีแบบนี้นะคะมันต้องเป็นแบบนี้แบบมีมันอยู่ตรงไหนอะล่ะ เงาะ อันนี้แคบหมูแม่จัน เงาะมากเลยล้ำ มันต้องมีมันแบบเนี้ยเห็นไหม แคบหมูเมียง แคบหมูเมียง กดเข้าอ่ะ อ่ะเดี๋ยวแล้วเราก็ ใส่ ผักปังไป เนี่ย อันนี้ใส่กระหยอดอ่อนหน่อยนะ <laughs> สวัสดีค่ะแกงผักปังอ่ะเจ้านี่อ่ะให้พอ แกงผักปัง นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาเดี๋ยวใส่จิ้นส้มนะใส่จิ้นส้มเดี๋ยวขออนุญาต คือมันไม่ต้องปรุงอะไรมากเพราะอะไรไหมเพราะว่าใน แหนมหรือในจิ้นส้มเนี่ยมันจะมีรสชาติอยู่แล้วเนาะ ใส่ไปเป็นแกงที่ง่ายขนาด จิ้นส้มหนังหมูเนาะไปด้วย หมดแยก นี่นะคะ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือนิดหน่อย แค่นี้พอเหลือแค่นี้ปึ๊บ น้ำปลานิดนึงแต่น้ำหนึ่งไม่ชอบใช้ชูรสนะไม่ชอบใช้ชูรส โอ้แคบหมูหม้อขนาดเลยนี่ วันนี้แคบหมูหม้อขนาด ระหว่างที่เรารอให้แกงเดือดนะคะเราก็จะมากินแคบหมูโชว์ เนี่ยชอบไส้กับแคบหมูที่มันเป็นมันที่นะ <laughs> แคบหมูที่มันเป็นมันที่เนี่ยหรอหม้อ นี่แคบหมูเมียงแต้ๆกินกับข้าวนึ่งมันต้องจะอี้นะนี่เห็นไหม นี่นะคะ นี่นะคะ เหมาะ หอมเนี่ย มีมันแบบนี้มันหอม มีทั้งไขมันแบบนี้มันหอมเนี่ยเป็นช่องแคบหมูเมียง แกงเสร็จเรียบร้อย แป๊บนึงนะคะขออนุญาตชิม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกำลังทำให้ดูนี่นะคะเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนสีนิดๆมันก็จะเปลี่ยนสีนิดๆอันนี้คือแกง ผักปัง แกงผักปังใส่จิ้นส้ม จริงๆแล้วก็ เป็นคนที่ทำกับข้าวได้แต่ส่วนใหญ่แล้วแม่เป็นคนอีสานก็จะทำกับข้าวส้มตำหรือกับข้าวอีสานน่ะได้เป็น มากกว่าที่จะทำกับข้าวเหนือนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่เวลาอยู่กรุงเทพก็ไม่ค่อยได้กินกับข้าวเมืองบ้านเฮาเนาะเพราะว่าหายากขนาดเลยนะเจ้าหายากขนาดแต่ว่า พอมาบ้านกันเลยว่ารอบนี้มาบ้านเนี่ยเจ้ามาพักผ่อนที่บ้านกันเลยว่าไหนๆกลับมาแล้วเขากับฝึกเนี่ยของกินเมืองเป็นวิชาติดตัวเขาไปเดี๋ยวเขาไปแต่งงานไปต่างบ้านนี่เนาะนี่แค่หมูเมียงอย่ากินไม่หมดถุงนะ กินไม่หมดถุงนี่แค่หมูเมียงจะเป็นแบบนี้ นี่เห็นไหมมีชั้นของ หนังหมูแล้วก็มันหมู เนาะ อุ้ยแบบ รอเข้าซุปหนึ่งดาวเนี่ย นี่นะคะพอมันใกล้สุกอ่ะ สีมันก็จะเปลี่ยนนิดนึง แบบนี้ให้ดู เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นห้องแกงผักปังใส่จิ้นส้ม ถ้าถามว่า กับข้าวอะไรที่เป็นกับข้าวเหนือที่ของโปรดน้ำหนึ่งที่สุดก็ต้องบอกเลยว่าแกงผักปัง แกงผักปังคือที่สุดละ แกงง่ายน่ากินง่ายอยู่ง่าย แต่ว่าที่แต่ต้องใจจิ้นส้มติมันแบบ ส้มแท้ๆนะ จับละ สำหรับน้ำหนึ่งก็คือ ไม่ชอบใส่ผงชูรสแล้วก็ไม่ชอบให้มันเผ็ดมากหรือว่าเค็มมากไปหรือเปรี้ยวมากไปอันนี้แหนมมันยังไม่ค่อยเปรี้ยวก็จะพอดีแต่บางคนจะชอบใส่แบบว่าที่แบบแหนมเยอะๆอะไรเงี้ยเอ้ยแหนมเปรี้ยวๆอะไรเงี้ยค่ะ อ่ะมา แกงเสร็จเรียบร้อยนะคะก็ปิดไฟ เดี๋ยวขออีกแป๊บนึง น้ำหนึ่งรู้สึกว่ายอดมันยังไม่ สุก นี่นะคะ ก็ มาอยู่บ้านน้ำหนึ่งก็มาหัดนะเนาะมาหัดนะคะจริงๆแล้วทำกับข้าวเหนือเนี่ยแทบจะไม่ค่อยเป็นเลยนะคะเดี๋ยวต่อจากนี้ไปก็มีหลายคนถามน้ำหนึ่งว่ามาอยู่บ้านไหนๆก็กลับมาบ้านแล้วทรัพยากรก็เยอะสามารถทำคอนเทนต์ได้สารพัดอย่างน้ำหนึ่งก็ยังคิดอยู่ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรที่ จะลงใน YouTube นะคะก็ยังคิดอยู่ว่า เอ้ยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ วัฒนธรรมคือข่วงวัฒนธรรม ทางบ้านน้ำหนึ่งมันก็ไม่ได้แน่นหนาแน่นขนาดนั้นดังนั้นก็ตอนนี้ก็ยังคิดยังหาคอนเทนต์อยู่เลยหลายคนบอกว่าเฮ้ยกลับมาบ้านที่พะเยานะมันทรัพยากรมันเยอะมากทำนั่นนู่นนี่ได้ก็เดี๋ยวกำลังคิดคอนเทนต์ที่จะลง YouTube แต่ว่าจริงๆต้องบอกก่อนว่า ครอบครัวน้ำหนึ่งนะพ่อแม่ป้าทุกๆคนในครอบครัวจะเป็นแบบว่าเกษตรกรทั้งหมดแล้วก็ทำเกษตรแนวอินทรีย์ปลอดสารนะคะอย่างพ่อกับแม่ก็พ่อกับแม่กับน้ากับป้ากับลุงทุกคนก็ทำ นาข้าวอินทรีย์นะคะแล้วก็ที่บ้านของคุณแม่หรือว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมีแปลงผักปลอดสารอินทรีย์ที่ซื้อเองเนี่ยจะบอกให้ว่า มันเป็นความโชคดีนะกลับบ้านมาในช่วงที่ฝุ่นก็เยอะนะคะแล้วก็ไวรัสโคโรนาเนี่ยมันก็มานะคะถามว่าไวรัสโคโรนาที่ระบาดถ้าระบาดในเมือง ข้าวปลาอาหารเราต้องซื้อสำเร็จรูปพึ่งพาคนอื่นหมด คุณจะเห็นว่าเราต้องพึ่งพาแล้วเวลามันขาดแคลนในซูเปอร์มาร์เก็ตมันแบบว่า ร้ายแรงมากแต่พอเวลาเราอยู่บ้านนอกอย่างเงี้ยค่ะต้องบอกตรงๆว่าเดินไปหลังบ้าน เด็ดทุกอย่างหลังบ้านมาผัดกินข้าวได้หนึ่งมื้อทุกวันนี้หนึ่งใช้เงินไม่ถึงวันละ40 บาทนะคะแต่มันก็แลกมากับความสะดวกสบายที่หายไปใช่ไหมคะแลกกับ ไลฟ์สไตล์ที่เราเคยมีอยู่เดินห้างกินชาไข่มุกนั่นนี่มันก็เป็นชีวิตอีกแบบหนึ่งจริงๆน้ำหนึ่งก็ เขาเรียกว่าชีวิตเกษียณอันนี้ถ้าเกษียณแล้วก็อยากจะมาอยู่แบบนี้แหละนะคะอยากมาอยู่แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะมันก็จะเปลี่ยนสีแบบนี้ นี่ให้ดูนะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวน้ำหนึ่งใส่จานให้ดูน้ำหนึ่งใส่จานให้ดูนะแป๊บนึงนะ อ่ะเตรียมอันขันโตกกันที่บ้านก็จะมีขันโตกนะคะใครมากินข้าวที่บ้านก็จะได้ฟีลขันโตกนะคะแป๊บนึงนะคะ แล้วก็เก็บ แวบนี่ขันโตก ขันโตกที่คิดถึงมากนะคะเมื่อก่อนก็คือ คุณแม่แท้ๆของน้ำหนึ่งอ่ะเสียด้วยโรค เส้นเลือดในสมองแตกนะคะเส้นเลือดในสมองแตกความดันเบาหวาน เป็นกรรมพันธุ์เนาะคุณยายก็เป็นคุณทวดก็เป็นนะคะทางฝั่งคุณแม่ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำได้คือดูแลสุขภาพตัวเองนะคะดังนั้นเมื่อขันโตกเนี่ยทำให้คิดถึงสมัยก่อนที่เรานั่งกินข้าวด้วยกันนะคะที่บ้านนะคะแต่ว่าก็มันเป็นความสุขที่เราจดจำนะคะมา เกงเนี่ย นี่นะ เสร็จเรียบร้อยนะ เก่ง ผักปัง ใช้จิ้นส้มจิ้นส้มนั่นเหลือผักปังแล้วเนาะ เจจี้นะหนังหมูนะ นักล่ำเหลือ นี่นะคะ เชฟ ใครอยากให้น้ำหนึ่งทำกับข้าวอะไรก็บอกนะ request มานี่นะคะให้ดู เชฟแกงผักปัง แกงผักปังใส่จิ้นส้มฮ้อนๆเลยนะ ฮ้อนๆเลยเห็นก็ มาก็ นี่นะคะนี่ ก็ วางไว้เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ แล้วก็ แคบหมู กับนี่แคบหมู หมู นี่คือกำกินไม่เจ้าเนาะแต่ถ้าเนี่ยตั้งแต่เจ้าก็ได้กินนะไม่ได้จัดฉากอยู่นะคะไม่ได้ชัดฉาก positioning แต่ถ่ายรูปเนาะโอเคนี่นะคะ เรียบร้อยแคบหมูกินมะม่วงกับไก่ใส่ถุงไหม นี่มีส้ม ล้าง เหลือข้าวยังไม่สุกประเด็นไหน ข้าวยังไม่สุก อันนี้ก็มีมันม่วงอันนี้ปลูกแม่ปลูกเองนะคะนี่นะคะดูกับข้าว อยู่บ้านก็จะได้กินอะไรแบบนี้เนาะอยู่บ้านก็จะได้กินอะไรที่แบบว่า กับข้าวสดใหม่ทำเองอะไรเงี้ยเดี๋ยวหนึ่งขออนุญาตนะแป๊บนึงนะคะ หน้าซีดมากเลยทุกคนอย่าตกใจนะคะหน้าน้ำหนึ่งซีดนี่เดี๋ยวรอข้าวสุกแล้วเดี๋ยวหนึ่งก็จะลงไปกินข้าวนะแป๊บนึงนะคะแป๊บนึง เดี๋ยวตักข้าวใส่อันนี้ นะคะจิ้นส้มหม้อขนาดเลย แกงเมียงอ่ะ ปรุงแล้วแค่เกลืออย่างเดียว ปรุงแล้วแค่เกลืออย่างเดียวโอเค มาตั้งข้าว แม่เสร็จเรียบร้อยนะคะก็เตรียมตัว เตรียมกินเตรียมกิน ให้ดูให้ดู นี่นะ คือบ้านอาจจะรกนิดนึงนะคะเพราะ ขออนุญาต เปิดบ้านนิดนึงเปิดบ้านนิดนึง อ่ะนะคะเห็นไหมทุกคนเห็นไหม นี่นะ กับข้าวเมียงนะจ๊ะนี่กับข้าวเมียง แม่แอลบ้านนั่นเหมือนกันได้กินเจ๊นะกับข้าวเมียงเมียงนะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย เตรียมกินข้าวค่ะนี่นะคะวันนี้ก็จะเป็น อันนี้นะเจ้า แกงผักปัง แต่น้ำหนึ่งจะเป็นคนที่ไม่กิน เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่กินข้าวเหนียวนะคะน้ำหนึ่งกินข้าวเจ้า กินข้าวหุงนะคะเพราะว่าเป็นโรคกระเพาะมาตั้งแต่เด็กนะคะเป็นโรคกระเพาะมาตั้งแต่เด็กก็เลยติดที่จะกินข้าวหุงมากกว่าข้าวเหนียวนะคะแต่ว่านึ่งข้าวเป็นไหมก็เป็นนะคะนึ่งข้าวมันซบมันอย่างไร นี่นะคะ เรียบร้อยเดี๋ยวไปเอาข้าวก่อนได้แล้ว มาแล้วมาแล้วนะคะมาแล้วนะคะนี่นะคะนี่คือข้าว กล้องอินทรีย์นะคะ ข้าวหอมมะลิแท้ 100% นะข้าวหอมมะลิแท้ 100% มันไม่เห็นเนาะไฟมันสว่างไปนี่ข้าวหอมมะลิ 100% ของแท้นะคะแล้วก็ไม่ผสมนะคะเพราะฉะนั้น หอมมากแล้วก็น้ำหนึ่งใส่เป็นข้าวกล้องด้วยนะคะข้าวกล้องหอมมะลิด้วยนะคะนี่ค่ะ มากินข้าวนะเจ้ามากินข้าวด้วยกันนะเจ้า ก็ขอฮีบสักกำก่อนนะจ๊ะนี่ของกินเมียง กินเมียง เหมาะขนาดเลย เนี่ยกินคนเดียวมันตึงภูมิใจนะ คนภาคอื่นไม่รู้ว่ากินหรือเปล่าค่ะนี่คือแกงผักปัง แกงผักปัง เหมาะ แกงผักปัง นี่นะคะมันก็จะเป็นยอดอ่อนแบบนี้ นี่ เนาะ กินกับข้าวหุงจริงๆต้องกินข้าวเหนียวนะจริงๆแล้วต้องกินข้าวเหนียวแต่ว่าน้ำหนึ่งเองเป็นโรคกระเพาะตั้งแต่เด็กฉะนั้นก็เลยกินข้าวเหนียวไม่ค่อยได้มันอืดท้อง แล้วคือ แค่หมูสวยๆอย่างนี้น้ำหนึ่งไม่ค่อยกินนะน้ำหนึ่งจะกินแค่หมูที่มันติดมันแบบนี้เห็นไหมแค่หมูทั่วไปที่ขายตามท้องตลาดมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมหนังสำเร็จรูปแบบเห็นไหมมันจะไม่มีไขมันชั้นไขมันเลยแต่แค่หมูเมียงมันอ่ะมันจะมีมันแบบเนี้ยเนี่ยเจ้ามันแบบเนี้ยล้ำเนี่ย นี่หรอต้องจิ้มน้ำปลาอ่ะ เนาะ เนี่ย เหมาะสุดแล้วนี่มาเลยเหมาะ กินข้าวด้วยกันนะคะ เหมาะ มันนี่นะมันม่วงมันม่วงเนี่ย ถ้าซื้อใน กูเม่มาร์เก็ต ตกอยู่หัวละ120 บาท มาที่บ้านไปขุดเอาหลังบ้านเลยค่ะ ไปขุดเอาหลังบ้านเลยนะคะอันนี้มันที่บ้านนะคะต้มนะคะ เอ้ยไม่ใช่มันต้มในมันนึ่งนะคะโอเคนะคะน้ำหนึ่งขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะแล้วก็นี่ก็เป็นเหมือนกับการลองทำคอนเทนต์หนึ่งของน้ำหนึ่งนะก็ยังไม่รู้เลยว่ากลับบ้านมากี่วันกี่อาทิตย์นะคะแต่ก็กำลังคิดว่าจะทำคอนเทนต์อะไรดีใครคิดคอนเทนต์อะไรออกก็ แนะนำน้ำหนึ่งมาได้นะคะทั้งทางช่องแชทแล้วก็ทางคอมเมนต์นะคะน้ำหนึ่งก็ จะทำช่อง YouTube แหละตอนนี้กำลังจะปั้นช่อง YouTube ใหม่อีกช่องหนึ่งนะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรที่เป็นหลักดีนะคะแต่ว่าเรามีทรัพยากรคือท้องถิ่นของเราที่มีเอกลักษณ์แล้วก็ ทรัพยากรในท้องถิ่นแล้วก็คนในท้องถิ่นที่ เป็นเกษตรอินทรีย์ทั้งหมดอ่ะเอาง่ายๆว่าตอนนี้กระแสเกษตรอินทรีย์ มันมาจริงๆนะคะแล้วก็ที่บ้านน้ำหนึ่งเองทำเกษตรอินทรีย์หมดผักในสวนนี่หนึ่งพาไปดูที่บ้านนี่คือผักแบบปลอดสารหมดเลยนะบรอกโคลี่เอยอะไรเอยที่ปลูกผักปลอดสารทั้งหมดเลยนะคะโอเคน้ำหนึ่งขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย